Three, two, one, zero.
ไม่ให้บอกเหรอ
ภาพที่ได้เห็นภาพแรกนั้น คือวันแรกที่เขาได้มาทำการถอนคุณไสย เนื่องจากมีผีมาแฝง และหลังจากทำการถอนคุณไสยเสร็จก่อนจะกลับ ก็ได้มีการเปิดองค์เทพ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากปู่พญายมต้องการที่จะลงมาบอกบางอย่าง ผู้ที่ปู่พญายมได้ลงประทับนั้น ก่อนหน้านั้นนับถือศาสนาคริสต์ และไม่ได้มีความเชื่อใดๆเกี่ยวกับเรื่องแนวนี้เลย มันเป็นเพียงความบังเอิญที่ทำให้เขาได้สัมผัส กับอีกด้านหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่ามันมี และแม้กระทั่งเรื่องคุณไสยที่เขาได้โดนกระทำนั้น ในเบื้องต้นตอนแรกเขาก็ไม่ได้มีความเชื่อ แต่เมื่อมันเกิดเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง จนทำให้เขารู้สึกว่ามันน่าจะมีบางอย่างจึงได้มาปรึกษาและแก้ไข
แต่ไอ้โง่นี่ มันโกหกไม่เป็นหรอกนะ มันโง่ เรื่องโกหกน่ะมันโง่นะ
และการที่ปู่ได้ลงประทับนั้น ก็เป็นเพียงแค่การมาบอกกล่าว ให้ทำดีและระมัดระวังในการใช้ชีวิต เพราะมันยังมีเรื่องเหล่านี้อยู่ในโลกนี้ หลายคนที่ไม่เคยเจออาจจะยังไม่เชื่อ ไม่เป็นไร เรื่องพวกนี้เป็นปัจเจกบุคคล เจอเองจะเชื่อเอง
จิตใจไม่ดี มันจะแข็งกระด้างสักหน่อยนม แค่นั้นผิดชอบชั่วดีได้ ก็ดีแล้วนะ กลัวไปหรอก มันมีหลายองค์นะ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ยังไงก็ขอให้ทำแต่กรรมดีเข้าไว้ อย่าได้ทำกรรมชั่วเพิ่มเติมเลย และหากใครมีปัญหาอะไร สามารถเข้ามาปรึกษาได้ ที่กระทรวงโหราคม